สนับสนุนรายการโดยไอยราแพลนเน็ต
ดร.กัมปนาทบุญราศีผู้บริหารที่มีความรู้ความสามารถและมีประสบการณ์ในแวดวงธุรกิจเครือข่ายขายตรงมานานกว่า 20 ปี บทบาทหน้าที่ประธานกรรมการบริหารบริษัทไอยราแพลนเน็ตจำกัดรองประธานฝ่ายวิชาการประชาสัมพันธ์สมาคมพัฒนาการขายตรงไทย อาจารย์พิเศษวิชาการขายตรงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ที่ปรึกษาชมรมธุรกิจขายตรงภาคใต้ ประสบการณ์ การตลาดธุรกิจเครือข่ายขายตรงภาคสนามกว่า 20 ปี บริหารจัดการธุรกิจเครือข่ายขายตรง อดีตพนักงานรัฐวิสาหกิจชั้นนำของไทยดูแลระบบงานคุณภาพและความปลอดภัย 19 ปี อาจารย์ชาญวิทย์เมธาชัยวุฒิ ผู้บริหารที่มีความรู้ความสามารถและมีประสบการณ์ในแวดวงธุรกิจประกันชีวิตและธุรกิจเครือข่ายขายตรงมานานกว่า 30 ปีพิชิตรางวัลคุณวุฒิดีเด่นด้านต่างๆมากมาย บทบาทหน้าที่ รองประธานกรรมการบริหารบริษัทไอยราแพลนเน็ตจำกัด ประสบการณ์คุณวุฒิสโมสรล้านเหรียญโต๊ะกลม 7 ครั้งรางวัลบุคคลดีเด่นธุรกิจประกันชีวิตประจำปี 2538 จากสำนักงานคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ อดีตนายกสมาคมตัวแทนประกันชีวิต อดีตประธาน MDRT ประจำประเทศไทย อดีตเลขาธิการสมาคมบริการทางการเงินแห่งเอเชียแปซิฟิก วิทยากรรับเชิญไปบรรยายธุรกิจประกันชีวิตให้กับประเทศต่างๆในภาคพื้นเอเชีย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกับรายการขายตรงสีขาวรู้จริงรวยจริงกับผมสำราญศรีวรพัฒน์นะครับและนี่คือรายการที่จะนำสาระความรู้ดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจเครือข่าย ธุรกิจขายตรงนะครับมาส่งให้ท่านถึงบ้านเลยทีเดียวนะครับแล้วเรียกว่าเราก็จะนำผู้เชี่ยวชาญนะครับทางด้านต่างๆนะครับมาพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับแล้วสัปดาห์นี้นะครับเราก็ได้อยู่กับท่านผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งครับเรียกว่าเป็นผู้ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการธุรกิจขายตรงเลยก็ว่าได้นะครับ20 ปีแล้วครับสำหรับประสบการณ์ของท่านนะครับก็เราอยู่กับท่านอาจารย์ดร.กัมปนาทบุญราศีนะครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับเราเรียกว่าในธุรกิจเครือข่ายขายตรงของเราเนี่ยครับอาจารย์ครับ เทปก่อนๆเราก็มีการพูดคุยถึงเรื่องของการขยาย การขายนะครับแล้วก็เรียกว่าเทคนิคการทำงานต่างๆเลยครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ
นะครับวันนี้นะครับขออนุญาตถามอาจารย์ครับว่าเราจะขยายฐานธุรกิจของเราครับอาจารย์ครับให้มันเติบโตยิ่งใหญ่ก้าวหน้าไปได้ยังไงครับอาจารย์ครับ
ครับก็อย่างที่เป็นความตั้งใจนะครับในรายการขายตรงสีขาวเนี่ยนะครับ
ครับ
เราอยากให้ทุกคนที่เข้ามาทำธุรกิจขายตรงนะครับรู้จริง แล้วก็รวยจริงๆ
รวยจริง
ครับ แต่การที่เราจะรวยจริงๆเนี่ยนะครับมันก็หนีไม่พ้นกับสิ่งที่เราเรียกว่าการลงมือทำ
ๆครับ
ถูกไหมครับการลงมือทำคือเรารู้เท่าไหร่ก็ตามแต่นะครับแต่เราไม่ลงมือทำเนี่ยมันไม่มีผลลัพธ์นะครับ
อืม
แล้วหนึ่งในความสำเร็จเนี่ยคือต้องมีการสร้างกิจกรรมขึ้นมานะครับการทำงานให้ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วเนี่ยครับระหว่างรุกกับรับเนี่ยคุณสำราญว่าอะไรเนี่ยมันแข็งแรงกว่ากัน
ครับ อ๋อต้องทำเรียกว่าต้องทำเชิงรุกนะฮะอาจารย์ครับ
เชิงรุกรุกเนี่ยมีโอกาสชนะ
อืม
กับแพ้
ครับ
นะครับตั้งรับเนี่ยก็เสมอตัว กับแพ้
ครับ
ตั้งรับเนี่ยไม่ชนะ
อืม
ถ้าเราขยายธุรกิจเราพูดขยายเนี่ยมันขยายดินแดนเนี่ยนะครับเราอยู่เฉยๆเนี่ยนะครับเราไม่รุกเนี่ยมันก็ไม่เกิดการขยายดินแดนอยู่แล้วนะครับ
ครับ อืม
แต่การจะขยายธุรกิจอย่างไรให้ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับ ในธุรกิจขายตรงเนี่ยมันเป็น ธุรกิจซึ่งต้องทำกันเป็นรูปแบบของ network นะครับหรือเป็นเครือข่าย
ครับ
นะครับแล้วก็ต้อง ทำเชิงรุกนะครับ
อืม
เครื่องมือในการทำเชิงรุกจริงๆเนี่ยมันคลาสสิกมากเลยนะครับเราใช้กันมาเป็นหลายสิบปีแล้วนะครับ
ครับ
เราเรียกว่า house meeting
House meeting เลยฮะอาจารย์ฮะ
house ก็แปลว่าบ้านถูกไหมครับ meeting แปลว่าการประชุมคือการประชุมที่บ้าน
ครับ ว่าชมที่บ้านเลย
หรือบางคนเรียกว่าการทำ home party นะครับก็คือการทำปาร์ตี้เล็กๆ
อืม ครับ
ที่บ้านนะครับถือเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งในการทำงานเชิงรุกนะครับ
อืม
เพราะอะไรครับเรียกว่า home party หรือ house meeting การทำงานเชิงรุกนะครับ เวลาเราไปเนี่ยนะครับเราเข้าลงไปในพื้นที่เนี่ยไปที่บ้านเขานะครับ
ครับ
มันง่ายกว่าเชิญเขาออกจากบ้าน
อืม
ถูกไหมบางทีเชิญเข้ามาโรงแรมเนี่ย
ไปทำที่บ้านเขาเลย
ขออนุญาตนะครับใช้เวลาสั้นๆนะครับ
ครับ
แล้วไปเนี่ยนะครับก็จะมีการทำกิจกรรมที่มันสนุกสนานนะครับที่สำคัญบางทีเขาก็เชิญเพื่อนบ้านมา
ครับ
นะครับและเป็นปาร์ตี้เล็กๆนะครับมีการแจกนู่นแจกนี่นะครับเป็นของรางวัลเนี่ย เรายังได้คนเนี่ยเป็น5คน10คนหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้คุณสำราญนะครับจากประสบการณ์แต่เวลาเราเชิญคนมาฟังสัมมนาที่โรงแรมเนี่ย
อืม ครับ
บางครั้งเนี่ยการเดินทางเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่ง
ครับ
นะครับเรียกว่าเราเชิญคนมาเนี่ยเรามาตั้งรับที่โรงแรมแต่ถ้าเกิดการทำ
อืม
home party หรือว่า house meeting เนี่ยเป็นการลงไปในพื้นที่เลยเป็นการไปทำงานเชิงรุกนะครับ
อ๋อการประชุมที่โรงแรมที่หมายถึงว่าที่หลายๆบริษัทจัดเนี่ยนะครับให้เป็นการประชุมประจำจังหวัดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันนั้นไม่ใช่เป็นการเชิงรุกเหรอฮะอาจารย์
ครับ ถ้ามองภาพรวมเป็นภาพ macro เนี่ย
ครับ
นะครับจากบริษัทลงไปเนี่ยเหมือนเรารุกพื้นที่ไปยังพื้นที่ต่างๆแต่พอมองในภาพนักธุรกิจเนี่ยมันเหมือนกับการที่เราเนี่ยไปจองโรงแรมไว้
อ๋อ ครับ
แล้วก็มีการแจกบัตรเชิญถูกไหมครับ
อืม
แล้วมันรอที่โรงแรม
รอก่อน
ลุ้นว่ามาไหม
รอกันลุ้นนะฮะ
ลุ้นว่ามาไหม <laughs> นะครับแล้วมายังไงนะครับเอาง่ายๆเลยคุณสำราญอุปสรรคฝนตกทำไงครับมาไหม
อืม โอ้
พลาดไปเยอะนะ
ฝั่งนู้นเริ่มพลาดเริ่มเรียกว่าลังเลแล้วมาไม่มาดีฝนมันตก
พลาดไปเยอะนะ แล้ววันที่1กับวันที่16หวยออก มาไหม
ไม่มาอีก
ติดงานบวชงานโกนจุกงานนู่นนี่นั่นสารพัดเลยนะครับแต่เราเนี่ยซึ่งเป็นคนที่ลงในพื้นที่เนี่ยเราไปรออยู่ที่โรงแรม
อ่าพอดี อืม ครับ
นะครับผมก็ยังมองภาพว่าการทำ OPP นะครับก็ยังเป็นการทำงานแบบตั้งรับอยู่ในภาพของนักธุรกิจถูกไหมครับ
อืม เอาจริงอยู่บริษัทลุกลงไปแล้วแต่เราเหมือนยังเป็นตั้งรับอยู่
ใช่ขยายพื้นที่ แต่เราเนี่ยไม่ได้ขยายพื้นที่คือเราเนี่ยนัดคนมาแล้วมารออยู่ที่โรงแรม
อื
นะครับ
ม
แล้วเวลาเข้ามาเนี่ยนะครับก็จะมีข้อจำกัดในการเดินทางถูกไหมครับ
ครับ
แต่การจัดประชุมตามโรงแรมเนี่ยนะครับในเดือนหนึ่งก็จัดได้เพียงครั้งหรือ2ครั้งเต็มที่แล้วที่บริษัทจัดให้
อืมครับ
แต่การทำ House Meeting หรือว่า Home Party เนี่ยทำได้ทุกวันที่เราสามารถจัดเวลาได้
อืม
นะครับแสดงว่าในเดือนหนึ่งเราทำได้เป็น10ครั้งเลยถูกไหม
อืม
แล้วการลงไปจัด Home Party เนี่ยนะครับมันเป็นเครื่องมือตัวนึงที่ผมอยากใช้ศัพท์ว่า
ครับ
one stop service เพราะอะไรครับลงไปในพื้นที่ก็ลงไปให้ความรู้
ครับ อืม
นะครับความรู้สินค้าความรู้เรื่องของธุรกิจ
ครับ
2เนี่ยนะครับลงไปเพื่อจะเอาลูกทีมเราเนี่ยไปเรียนรู้งานกับเรา
อืม
นะครับลูกทีมก็ได้เห็นว่าเราซึ่งเป็นแม่ทีมเนี่ยจัด home party แบบไหนทำงานเชิงรุกแบบไหนก็เป็นการสอนงาน
ครับ
หรือว่าเป็น on the job training
โอ้โฮ
นะก็เรียกว่าเป็นการ
ครับ
training เนี่ยที่หน้างานเลยนะครับ3เนี่ยนะครับเป็นการลงไป service เลยคืออะไรครับ
อืม
ไปส่งของในคราเดียวกันได้ไหม
อืม
นะครับรับสมัครในคราเดียวกันได้เลย
ครับ
ถูกไหมครับก็เรียกว่ามีการทำทั้งตัว R ทำทั้งตัว T คือ U R T S เนี่ย
ครับ
ครบทุก
กระบวนการเลย
5 ขั้นตอนเลย
อืมเพราะการทำ
นะครับที่เราคุยกัน
Home Meeting ก็มันก็เป็นการติดตามอย่างหนึ่งเหมือนกัน
มันเป็นการจำลองสถานการณ์ของการทำงานจริงเนี่ยลงไปในพื้นที่ นะครับก็ต้องมีการ
อืม
present
ครับ
มีเหมือนกับการจัดประชุมเหมือนกัน แต่เป็นหน่วยย่อยลงไปนะครับ เป็นการฝึกให้ลูกทีมเนี่ยได้มีโอกาสได้พูดบ้าง ได้นำเสนอบ้าง
ครับ ครับ
และได้เห็นรูปแบบของการทำงานถูกไหมครับ
อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีการไปเก็บเงินเขาก็เอาสินค้าแลกเปลี่ยนกันเลยในพื้นที่ตรงนั้น
ครับ
นะครับงั้นผมก็ยังมองดูว่าถ้าพูดถึงเครื่องมือในขายตรงที่เป็นการทำงานเชิงรุกเนี่ยยังไงเนี่ย House Meeting เนี่ยชนะขาดทุกประตู
อืม มีประสิทธิภาพนะครับ
ดีที่สุดนะครับ
อืม
มันรวมทุกอย่างเนี่ยจำลองไว้ใน เด็กขั้นตอนเดียวกันเลยนะครับ
ครับ
แต่โดยมากเนี่ยเขาจะมักจะไม่ค่อยชอบ นะครับ เพราะอะไรครับมัน วิทยากรที่เก่งๆเนี่ยไม่ค่อยอยากทำ
อืม
เพราะว่าคนชมเนี่ยน้อย สู้บรรยายโรงแรมไม่ได้
อืม อืมมันดูอลังการกว่า
ครับปรากฏว่าพอเราไม่ทำ House Meeting ลูกทีมก็ทำ House Meeting ไม่เป็นเดี้ยงหมดเลย ทุกคนรอทำเชิงตั้งรับหมดเลย
อืม
เพราะว่าเขาดูแม่ทีมเนี่ยเป็นไอดอลของเขาถูกไหม
ครับ อืม
แล้วไอดอลของเขาทำยังไง ก็คือว่าอยู่โรงแรมบรรยาย หรือว่าไม่บรรยายก็รอปิดกันที่หน้าโรงแรมในห้องประชุม
ครับ
แล้วพอจากนั้นพอการประชุมเลิก ก็ทุกอย่างก็จบกัน
อืม อืม
เขาก็ทำงานไม่เป็นเพราะทำงานเชิงรุกไม่เป็นทำ House Meeting ไม่เป็น
เดือนหนึ่งก็เจอกันแค่ครั้งเดียวด้วยนะครับ
ใช่
อ้อ
แล้วอย่าว่าเดินครั้งคุณสำราญเสน่ห์แพ้สนิท ถูกไหมครับ ถ้าเกิดมีค่ายไหนเนี่ยระหว่างนั้นเนี่ยมีการมาสปอนเซอร์ลูกทีมของเขา
ครับ
ก็อาจจะหลุดได้เหมือนกันถูกไหมครับแล้วถ้าเกิดว่าคู่แข่งทำงานเชิงรุกล่ะ
อืม อืม
โอ้โหพาลูกทีมเราเนี่ยไป knock door knock door knock door จนกระทั่งยอดมันเกิด PV เกิด
รายได้เข้า
อันนี้เราจะประชุมเดือนละครั้งเจอกันครั้งเดียวถูกไหมครับ
อืม
ผลลัพธ์มันต่างกันแน่นอนยังเรียกว่าการทำงานเชิงรุกในการขยายธุรกิจเนี่ยคือการทำ
ครับ
house meeting
อืมครับแล้วแสดงอาจารย์กำลังบอกว่าคือถึงแม้ว่าบริษัทจะมีระบบนะครับทีมจะมีระบบในการทำงานสนับสนุนยังไงก็แล้วแต่เรื่องของการทำงานเชิงรุกเนี่ยเรียกว่าไม่ทำได้ไหมอาจารย์
ถ้าไม่รุกก็คือตั้งรับ
ถ้ามี center สมมติว่าเรามี center ทุกสัปดาห์เลยครับอาจารย์ครับ
center ก็จะเป็นจุดในการรวมพลในระหว่างสัปดาห์นะครับ
house meeting ก็ไม่ทำ อืม
แต่มันมี 7 วันในสัปดาห์ รวมพลวันหนึ่ง
7 วัน
อีก 6 วัน
ว่าง
ก็ต้องให้ลูกทีมเราเนี่ยออกไปทำ house meeting ลูกทีมจะทำ
อืม
house meeting ได้ก็ต่อเมื่อ ได้รับการฝึกจากเรา
ครับ
เราต้องเป็นผู้นำในการนำทีมเราเนี่ยไปทำ house meeting กับตลาดธรรมชาติของเขา คือเครือญาติของเขาเพื่อนฝูงของเขา
อืม อืม ครับ
คนที่เขารู้จัก จนเขารู้อ๋อทำอย่างนี้นี่เอง
อืม
เป็นการสอนงานผ่านการปฏิบัติจริง
ครับ
เรียกว่าทำให้ดูดีกว่าคำพูดที่เรามาสอนอย่างเดียว
อืม
เรามาเรียนที่ center มาประชุม center อีก 6 วันก็ไปฝึกภาคสนามกัน ด้วยเครื่องมือคือ house meeting
ครับจริงๆมันก็เหมือนประกอบกันอยู่ใช่ไหมครับอาจารย์ครับแสดงว่าถ้ามีระบบแล้วแต่ว่าเราไม่ไปทำงานพื้นฐานมาระบบมีแต่เราก็ใช้ระบบไม่ได้เกิดประโยชน์
ครับ คำว่าระบบเนี่ยคือหลายคนตีความหมายไปมากมายเลยนะครับ
อืม
มันคือการเรียนรู้
ครับ
ผ่านระบบการฝึกอบรม นะครับแต่การเรียนซึ่งขาดการปฏิบัติเนี่ยนะครับ
อืม
มันก็ไม่มีผลลัพธ์
อืม
มันรู้คือเก่ง นะครับ เข้าใจหมดทุกเรื่อง
รู้ทฤษฎีหมดเลย
นะครับ คงแก่เรียนนะครับ เรียกว่า เหมือนกับความรู้ท่วมหัวครับ
แต่ทำไม่เป็น
ทำไม่เป็นนะครับ มันก็ไปไม่ได้ถูกไหมครับ
<laughs> อืมครับ
บางทีเนี่ยมวยวัดเนี่ยกลับดีกว่ามวยสากลนะ
อืม
คือเรียนเป็นระบบว่าเป็นมวยสากลคือเก่งเข้าใจทักษะดีมากเต้น
ครับ
footwork ดีมากนะครับ จะเข้าชกยังไงจะฉากยังไงเก่งมากแต่ไม่เคยขึ้นเวทีเลยไม่เคยชกเลย
อืม ฟอร์มดีมากนะฮะ
มันไม่มีผลลัพธ์ถูกไหมครับ
<laughs> ครับ
ดังนั้นเนี่ย ในการทำงานขายตรงให้ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับ นอกจากเราทำมี center แล้วเนี่ยจะต้องมีระบบพี่เลี้ยงในการนำออกไปฝึกงาน
ครับ อืม
ออกไปจัดประชุม
ครับ
นะครับ โดยใช้เครื่องมือตัวนึงที่ว่า Home Party หรือว่า House Meeting นี่แหละครับ
อาจารย์มีเทคนิคยังไงไหมครับที่แบบเวลาเราไปจัด house meeting ทำยังไงถึงแบบว่าเราสามารถที่จะทำแล้วประสบความสำเร็จในการจัดเฮาส์อาจารย์
ครับ คุณสำราญครับเพื่อให้ผู้ชมทางบ้านเนี่ยเห็นภาพ House Meeting นะครับ
ครับ
ที่เป็นเรื่องของความเรียบง่าย
ครับ
นะครับ แล้วเป็นเรื่องพื้นฐานที่ทุกคนต้องทำอย่างคุณสำราญมีประสบการณ์นะครับตรงนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
อยากให้คุณสำราญลองเล่าถึง รูปแบบนะครับหรือว่าที่เคยทำมาเนี่ยแล้วเดี๋ยวจะมาสอดแทรกเทคนิคลงไป
ครับ เอาแบบสไตล์ผมเลยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
สไตล์เรียบง่ายเลยว่าเราลองไปทำประชุมยังไงตามบ้าน
ครับ อืม
ของลูกทีมหรือว่าลูกค้าเนี่ยครับ
ครับจริงๆผมทำแบบง่ายๆครับอาจารย์ครับคือจะต้องเรียกว่าคือ concept ของผมคืออยากให้ทีมงานก๊อปปี้ได้ด้วย
อ่า
เพราะเรากำลังลงไปทำเป็นแบบอย่างให้เขาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมจะหลีกเลี่ยงอุปกรณ์พวกเทคโนโลยีทั้งหลาย
ครับ
<laughs> นะครับเมื่อก่อนเคยใช้แล้วครับอาจารย์ครับแต่ว่ามันก็เป็นอุปสรรคเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็จะเป็นลักษณะของการนำเสนอแบบง่ายๆมากกว่าเตรียมอุปกรณ์นะครับในการนำเสนอให้พร้อมเช่นเรื่องของตัว
ครับ
flip chart นะครับกระดานไว้บอร์ดธรรมดา
ครับ
นะครับหรือแม้กระทั่งแค่แฟ้มสปอนเซอร์เท่านั้นเอง นะครับแล้วก็อาจจะมีสินค้าตัวอย่างนะครับไปนำเสนอสื่อนะครับพวกหนังสือพิมพ์ที่บริษัทของเราลงข่าวนะครับอะไรก็แล้วแต่ครับซีดีเนี่ยเตรียมไปให้พร้อมเลยแล้วก็เรียกว่าลงไปที่บ้านลูกค้าแล้วนะครับอาศัยความเป็นกันเอง
อืม
ใส่ความเป็นกันเองเนียนๆไปนะครับแล้วก็เรียกว่านั่งพูดคุยกันก่อนไม่ใช่มาถึงปุ๊บเนี่ยผมก็อุปกรณ์พร้อมทันที <laughs> คือเหมือนลูกค้าก็จะตกใจนะฮะครับก็ค่อยๆเนียนๆไปคุยไปถ้าสมมติว่ามีโอกาสนะครับในการนำเสนอเนี่ยอุปกรณ์พวกนี้จะพร้อมทันทีครับในการที่จะนำเสนอแล้วก็เรียกว่าทำอย่างง่ายเขียนแผนการตลาดก็เขียนแบบง่ายครับไม่ได้เขียนทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับ
สินค้าก็เน้นเรื่องของการสาธิตแล้วเป็นตัวสินค้าที่เรียกว่ามีเห็นผลการสาธิตได้เลย
สัมผัสได้จับต้องได้
ใช่ได้ดมได้ทาได้สัมผัสได้อะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะแบบชอบมากนะครับแล้วก็คนที่มีผลต่อการจัดประชุมครั้งนั้นก็คือทีมงานของเรา
ครับ
เพราะเป็นคนของเขาครับอาจารย์ครับ
ครับ
เขาจะเป็นคนที่ช่วยปิดการขายหรือเป็นคนที่ช่วยเชียร์ได้ดีมากครับอาจารย์
ครับ ก็รูปแบบอย่างที่คุณสำราญเล่าให้ฟังนะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นภาพว่ามันคือการจัดเตรียมแบบเรียบง่าย
ครับ
นะครับแต่พร้อม นะครับที่จะขยายผลนะครับหรือว่าพร้อมที่จะกลายเป็นเวทีที่ใหญ่ขึ้นนะครับเพราะบางทีพอเราคุยสนุกเนี่ยบ้านแรกเขาก็ไปเรียกชาวบ้านมานะครับเราบอกว่าอีกรอบได้ไหมนะครับเราก็พร้อมจะกลายเป็นเวทีซึ่งใหญ่ขึ้น
อืม ครับ อืม จริงๆเข้าใจ ไปถึงเสร็จปุ๊บคุยเสร็จแล้วนะครับ
ใช่
เขาบอกอย่าเพิ่งกลับ <laughs> เดี๋ยวพี่ไปเรียกเพื่อนก่อนครับวันนั้น 3-4รอบก็มีครับอาจารย์
เพราะเขาจะเริ่มมองเห็น เพราะเขาจะเริ่มมองเห็นโอกาสทางธุรกิจนะครับนี่คือ
อืม
ความสนุกของ home party เลยหรือว่าการจัด house meeting เลย
มันเป็นกันเองด้วยนะอาจารย์นะ
ใช่
มันเป็นกันเอง
แล้วเขาก็ไม่เกรงไม่ประหม่ามีอะไรพูดก็พูดเลยบางทีอยู่ในห้องประชุมเนี่ยนะเขาสงสัยแต่เขาไม่กล้าถาม
ถามไม่กล้าถามเลยคนเยอะ
แต่นี่มันเหมือนกับเราเป็นบ้านเขาเราเป็นแขกบ้านเขานะครับจัดประชุมโรงแรมเนี่ยเขาเป็นแขกของเรา
อืม
นะครับ
เออใช่
แล้วการที่ลงไปในพื้นที่แบบนี้เนี่ยนะครับทำให้เขาเห็นรูปแบบการทำงานถูกไหมครับ
อืม
ว่าเราจะประชุมแบบไหนเขาก็
ครับ
COPY คือ Copy ต่อนะครับ
ก๊อปปี้อย่างเดียวเลย
เทคนิคสำคัญของการจัด home party หรือว่า house meeting นะครับคือ1เนี่ยนะครับจะต้องทำให้มันสนุก
อืม
นะครับต้องมีเสียงหัวเราะต้องมีรอยยิ้ม นะครับจะทำให้รู้สึกว่าครั้งต่อไปเขาอยากเชิญเรามาอีก
อืม
เกิดไปถึงนะเครียดไปหมดเลยนะรอบหน้าก็ไม่ได้มาแล้ว
หมดเสร็จแล้ว
นะครับ แล้วก็กลยุทธ์ที่2นี่คือต้องมีสิ่ง ล่อใจ เช่นของรางวัล การจับรางวัลื
อ ม
นะครับหรือการที่มีการจัดเลี้ยง นะครับ มีของให้ชิมนะครับ
ปาร์ตี้ขนมจีน
มีขนมจีนสมมตินะ หรือว่ามีการทำขนมมาเนี่ยมีเบรกมาเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็อาจทำให้เป็นปาร์ตี้เล็ก ๆ ที่เขารู้สึกอยากให้เรามาอีกเพราะเขาอิ่มท้องนะครับ บรรยากาศก็ดีขึ้นมา
อืม
คนเราได้กินเนี่ยยิ้มนะถ้าอร่อยเนี่ยโอ้ยิ้มมากเลยวันหลังก็มาอีกนะครับ
ครับ อืม
มันก็จะขยายวงปาร์ตี้เนี่ยเพิ่มไป คนหนึ่งคนเนี่ยเขามีสังคมนะ
ครับ
เขาก็เห็นว่าตรงนี้มันสนุกเขาก็อยากเอาสิ่งดีๆเนี่ยไปให้กับสังคมเพื่อนบ้าน
อืม
นะครับพูดง่ายๆมาแล้วฮาแน่นอนมาแล้วมีความสุขแน่นอน วง house meeting หรือวงปาร์ตี้เนี่ยมันจะขยายวงออกไปนะครับ
จริงๆแล้วดูก็ไม่ได้ใช้งบประมาณที่เยอะด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
แทบจะไม่เลยเหมือนเราไปออกสนามนะครับ
อืม
บางคนนะครับรวยจาก home party นะ บางคนรวยจาก
อืม
house meeting นะ เพราะอะไรครับ ต้นทุนต่ำ
ครับ
PV ได้แน่นอน
อืม
ลูกค้าเนี่ยมีโอกาสสัมผัส มีโอกาสชิมนะครับ มีโอกาสตอบข้อซักถาม
ครับ
ถูกไหมครับ แล้วเรามีการไปส่งของลูกค้า ลูกค้าตัดสินใจเลยนะครับ
อืม
แล้วก็มี PV เกิดขึ้นในวันนั้นเลย
อืม
ถ้าเรามีการฝึกทักษะตัวเองดีๆ แล้วก็สอนทักษะนี้กับลูกทีมเนี่ย
ครับ
กลายเป็นลูกทีมนะครับ มีอยู่ 3-4 กลุ่มเนี่ย มี house meeting เนี่ยนะครับ วันละจุดก็พอ เรามีอยู่ทั้งหมดเอา
อืม
5 กลุ่มแล้วกัน
ครับ
จุดหนึ่งสักประมาณ 5 คน
5 คน
5 5 25 วันนี้แสดงว่าเรามีการพูดคุยกับคนใหม่ 25 คน
25 คนนะฮะ
โอเค แล้วสมมติว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยทำสักประมาณ 5 วันก็พอ
100 กว่าคนนะฮะอาจารย์
5 วันเนี่ยก็เท่ากับว่า125 คน
125 คนนะฮะ
ถูกไหม แล้วเดือนหนึ่ง 4 ครั้ง
เดือนหนึ่งก็ 400 กว่าคนนะอาจารย์
400 กว่าคน ถามว่าถ้าเรามาจัดประชุมโรงแรมครั้งหนึ่งเนี่ยแล้วรอคน400 กว่าคนมาเนี่ย เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะคุณสำราญ
เรื่องใหญ่นะฮะ
นี่เรามีทีมจัด
จับชมที 400 คนเนี่ย
House Meeting 5 ทีมรวมทั้งเราด้วยนะ แล้วทีมถามว่าเขาจะทำ House Meeting ได้ยังไง ก็เริ่มจากเป็นครั้งแรกไปกันด้วยกันก่อน
อืม
จากนั้นเนี่ยให้เขา COPY Copy ต่อแล้วไปขยายผล
ไปกับเรานี่แหละนะครับเราก็เรียกว่า
ครับ
ลงไปภาคสนามทำให้ดูไปเลยนะอาจารย์
ครับ ก็ที่คุณสำราญตั้งโจทย์ถามผมว่า อะไรคือเครื่องมือในการทำงานเชิงรุกในธุรกิจขายตรง
อืม
คำตอบก็คือ
House Meeting นี่เอง
House Meeting
โอ้จริงๆด้วยฮะอาจารย์ครับคือแสดงว่าในทีมงานทีมไหนที่มีการจัด House Meeting บ่อยๆเยอะๆเนี่ยนะครับเรียกว่า
เก็บยอดได้สบายมาก
มันก็จะเห็นความสำเร็จ
เก็บยอดสบายมาก
เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วนะฮะ
แล้วพอเรามีการจัด House Meeting บ่อยๆ
อืม
เราก็จะมีแขกมาที่การประชุมสัมมนาใหญ่ๆ
ครับ
นะครับ แม่น้ำแต่ละสายเนี่ยนะครับ แม่น้ำสายใหญ่
ครับ
นะครับมาจากแม่น้ำสายย่อยๆรวมกัน
อืม
แม่น้ำสายย่อยๆที่มารวมกันน่ะมันเกิดจากน้ำฝนไม่กี่หยด
ครับ
House Meeting คือน้ำฝนหยดนั้น
ครับ
นะครับ การประชุมที่ center เนี่ยคือแม่น้ำสายย่อยๆ
อื
นะครับแม่น้ำสายใหญ่หรือการสัมมนาของบริษัทเนี่ยนะครับ
ม
ก็เป็นเปรียบเหมือนเสมือนกับแม่น้ำสายใหญ่ ถ้าไม่มีเล็กมามันใหญ่ไม่ได้
อืม อื
นะครับ
ม
แล้วหลายคนพอเติบโตมากขึ้นเนี่ยนะครับ ยิ่งเป็นแม่ทีมเนี่ยบางครั้งเนี่ยลืม นะครับลืมกลยุทธ์ที่สำคัญ
ครับ
คือการทำงานเชิงรุก นะครับแล้วก็ลืมทักษะที่สำคัญจนท้ายสุดเนี่ยเราจัด
อืม
House Meeting ไม่เป็น
ครับ
ลูกทีมก็ไม่เป็นหรอกเพราะแม่ยังไม่เป็นเลย
อืมเราไม่ได้ลงไปทำให้ดูนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วแสดงว่าอาจารย์กำลังบอกว่าถึงแม้ว่าเรามี center นะครับถึงแม้ว่าเรามีการจัดประชุมประจำเดือนของบริษัทที่จะเข้ามาจัดให้เราเนี่ยนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ไปลงไปทำงานพื้นฐานมาเวลา center ก็ไม่มีคน
ครับ
นะฮะเวลางานประชุมบริษัทก็ไม่มีคนนะฮะ
ในมุมนี้นะฮะลองมองอีกมุมหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เราเนี่ยเชิญคนมาที่โรงแรม
ครับ
นะครับจัดประชุมเสร็จเรียบร้อย เชื่อแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยนะครับยังต้องออกไปติดตาม เพราะอาจจะปิดการขายที่โรงแรมไม่ได้
อืม ครับ
นะครับเวลาออกไปติดตามเนี่ยนะครับถ้าเราไม่ออกไปติดตามเนี่ยมันจะมี PV กลับมาได้ยังไง
อืมใช่
แล้วเวลาเราไปติดตามเนี่ยนะครับเราก็ ต้องลงไปตามบ้าน
ก็ลงไปที่บ้านลูกค้านั่นแหละ
แล้วถ้าเราไปที่บ้านลูกค้าเนี่ยเราก็ในเมื่อไหนๆก็ไปแล้วเนี่ยให้เขาตามญาติพี่น้องคนรู้จักเนี่ยมาจัดเป็นปาร์ตี้เล็กๆเป็น meeting เล็กๆเนี่ยนะครับเพื่อไงว่า
อืม
House Meeting เนี่ยนะครับเป็นทั้งเครื่องมือในการดึงคนเข้ามาที่การประชุมใหญ่
ครับ
และเป็นเครื่องมือในการติดตามคนเนี่ยนะครับที่ออกจากห้องประชุมแล้วเนี่ยให้เขาเนี่ย เรียกว่า ทั้งซื้อทั้งขายจริงๆทั้งได้สัมผัสสินค้าจริงๆเพราะบางทีการสัมมนาใหญ่ๆเนี่ย
ครับ
ลูกค้ามันเข้าไม่ถึงข้อมูล
อืม
แต่การลงไปเชิงรุกเนี่ยทำให้ลูกค้าเข้าถึงข้อมูลได้สัมผัสจับต้องสินค้านะครับ
อืม อืม
กล้าโต้ตอบและมีการพูดคุยแบบ participate นะ two way
ครับ
communication นะครับพูดคุยโต้ตอบกันจนเราเข้าใจอ๋อเขาต้องการอะไรอะไรที่เขายังสงสัยอยู่
อืม อืมบางทีอยู่ในโรงแรมเราใส่สูทเขาก็ไม่กล้ามาถามนะอาจารย์
นะครับ ใช่
มันเหมือนกับว่ามีกำแพงกั้นอยู่
และพอลงไปเยี่ยมนะคุณสำราญมันได้สายสัมพันธ์
ได้ใจเลยฮะ
เราก็ได้รู้ว่าวิถีชีวิตเขาเป็นยังไงเราต้องปรับตัวยังไง
อื ม ครับ
นะครับเข้าไปนั่งในใจเขานะครับ
อืม
แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเป็นการส่งไม้
อืม
ยังไงคือลูกทีมที่ตามเราไปเนี่ยก็รู้ว่าอ๋อวิธีการนี้เป็นวิธีการทำงานที่มันเป็นเชิงรุก
ครับ
แม่ปูเดินยังไงลูกปูก็เดินอย่างนั้น
ครับ
นึกภาพนะครับเมื่อกี้ที่เราคุยกันว่าถ้า5ทีมเนี่ยยอดยังเท่านี้นะครับ
อืม
ถ้า10ทีมเนี่ยคูณ2ไปเลยครับ800คนต่อเดือน
อืมแต่จริงๆการขยันของเราก็คือการขยันลงทำงานพื้นฐาน
ใช่ครับ
นะฮะส่งไม้ต่อให้ทีมงาน
ครับ
นะฮะแสดงว่าการจัด House Meeting ตรงนี้เนี่ยคือแสดงว่าถ้าผมฝึกทักษะเรื่องเดียวคือเรื่องของการจัด House Meeting เลยอาจารย์ผมรวยได้ไหม
โอ้รวยแน่นอน รวยแน่นอนนะครับ
อืม
คนรวยจากอาชีพขายตรงนะครับไม่ใช่เก่งพูดนะครับแต่เก่งทำนะครับ
อืม
แล้วก็การทำขายตรงเนี่ยครับบางทีเรารู้ทฤษฎีเยอะแต่เราไม่เคยลงภาคสนามจะรู้ได้ไงว่าเราเป็นคนเก่ง
อืม
ถูกไหมฮะท่านผู้ชมบอกว่าท่านรู้แต่ว่าไม่ลงสนามจะรู้ไงเราเป็นคนเก่ง
ครับ
นะครับเราบอกว่าเราเป็นคนกล้าเราเป็นคนขยันถ้าไม่ลงสนามเจอคนเยอะๆเรารู้ได้ไงว่าเรากล้า
อืม ครับ
นะครับแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราเองเนี่ยนะครับ มีความขยัน
ครับ
หรือว่าเราสู้งาน
อืม
การลงภาคสนามเนี่ยมันเป็นตัววัดทุกอย่างเลยนะครับ
อืม ก็เรียกว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะครับที่จะขยายฐานออกไปนะครับท่านผู้ชมครับเรื่อง House Meeting ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับวันนี้ท่านอาจารย์กัมปนาทนะครับก็ได้เรียกว่าให้ความรู้กับเรามากมายเลยนะครับก็เอาไปทำนะครับอาจารย์ครับไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับถ้าวันนี้เรานั่งคุยกันแล้วทุกท่านนะครับไม่ได้เอาออกไปทำนะครับ
ครับ รู้จริงก็ต้องทำจริงแล้วก็รวยจริง
ครับ รวยจริงๆนะครับโอเควันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านอาจารย์ดร.กัมปนาทมากๆนะครับที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับแล้วก็กลับมาพบกับรายการของเรานะครับขายตรงสีขาวรู้จริงรวยจริงนะครับในวันและเวลาเดียวกันนี้นะครับสำหรับวันนี้เราทั้งสองท่านนะครับก็เรียกว่าต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ